คาถาหลวงพ่อคูณปริสุทโธ คาถาเรียกเงิน คาถาแคล้วคลาด วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา คาถาเรียกเงิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ คาถาแคล้วคลาด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง นพไกรเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ ธัมมัง นพไกรเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ สังฆัง นพไกรเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ คาถาของหลวงพ่อคูณทั้งสองบทนี้ ถือเป็นกุศโลบายทางธรรม ที่ช่วยเสริมสร้างกำลังใจ ให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมื่อสวดภาวนาบทสวดเหล่านี้เป็นประจำ จดจ่ออยู่กับคำสวด ก็จะเกิดสมาธิ จิตใจผ่องใส และมีสติในการคิดแก้ไขปัญหาต่างๆ ขยันทำมาค้าขาย ซึ่งจะได้รับผลตอบแทนที่ถูกที่ควรที่สุดนั่นเอง